สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าตัว Wireless Keyboard นะครับผม Wireless Keyboard ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดราคาประหยัดนะครับ ซึ่งหาซื้อได้จากเว็บออนไลน์ทั่วไปครับผม ราคาประมาณ 150 บาท ความสามารถของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผม สามารถใช้ได้ทั้งกับ iPhone iPad แล้วก็ MacBook นะครับ ซึ่งสีที่ผมเลือกมานั้นจะเป็นสีขาวนะครับ ภายในกล่องที่เขาให้มาก็จะประกอบไปด้วย คู่มือจำนวน 1 แผ่นและตัวคีย์บอร์ดสำหรับตัวคีย์บอร์ดที่เขาให้มานะครับ แป้นพิมพ์ค่อนข้างใหญ่ครับ น่าจะพิมพ์ง่ายเลยทีเดียว ในส่วนของปุ่มฟังก์ชันนะครับ ก็มีให้เราได้เลือกใช้อย่างมากมายเลยครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้มีความบาง น้ำหนักเบา สามารถพกพาได้ง่าย สะดวกสบายมากเลยครับถ่านที่ใช้สำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้ จะใช้เป็นถ่าน AA จำนวน 2 ก้อน แต่จะไม่มีถ่านแถมมาด้วยนะครับเมื่อเราใส่ถ่านเรียบร้อยแล้ว ให้กดสวิตช์ออนตรงนี้ครับ จะมีไฟสีแดงติดที่ด้านหน้าของคีย์บอร์ด การเชื่อมต่อก็ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่ม Connect ตรงนี้ครับ จากนั้นให้เราไปในการตั้งค่าของ iPad ครับ ให้เราเปิดบลูทูธเพื่อค้นหาสัญญาณ เราก็จะพบสัญญาณของบลูทูธคีย์บอร์ด แล้วให้เราทำการเชื่อมต่อสัญญาณนั้น ให้เราคีย์หมายเลขลงไปในคีย์บอร์ดตามที่โชว์ขึ้นมาได้เลยครับ ซึ่งหมายเลขที่โชว์ขึ้นมาจะเป็นหมายเลข 6 หลัก คีย์เสร็จแล้วอย่าลืมกดปุ่ม Enter ด้วยนะครับ หลังจากนั้นให้รอสักครู่ เมื่อทำการเชื่อมต่อเรียบร้อย จะโชว์คำว่าเชื่อมต่ออยู่ เท่านี้เราก็สามารถใช้คีย์บอร์ดได้เลยครับ โปรแกรมที่เราใช้ทดสอบคีย์บอร์ดในครั้งนี้ ผมขอใช้เป็นโปรแกรมโน้ตนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่หลายๆคนก็ใช้กัน การเปลี่ยนภาษาให้เรากดที่ปุ่ม Caps Lock ได้เลยครับ ตอนนี้เราจะทดสอบการพิมพ์จากคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ การพิมพ์ถือว่าทำได้ง่ายมากครับ แต่อาจต้องปรับความเคยชินกับคีย์บอร์ดสักระยะหนึ่ง แต่ก็สามารถทำได้ไม่ยากครับ คีย์บอร์ดเครื่องนี้ยังมีคำสั่งลัดให้เพื่อนๆได้เลือกใช้ เพียงแค่เรากดปุ่ม Command ก็จะโชว์คำสั่งลัดขึ้นมาที่หน้าจอครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ยังมีปุ่มการค้นหาไว้ที่แป้นพิมพ์อีกด้วย เพื่อนๆสามารถกดค้นหาได้เลยครับ ผมขอยกตัวอย่างในการค้นหาครั้งนี้เป็นแอป YouTube นะครับ จะเห็นว่าเราสามารถเปิดแอป YouTube ขึ้นมาได้ง่ายๆ เพียงแค่เรากดปุ่มค้นหานะครับ เมื่อเราเข้ามาในแอป YouTube เรายังใช้คีย์บอร์ดในการค้นหาสิ่งที่เราต้องการดูได้ด้วยนะครับ ไม่เพียงแค่มีปุ่มการค้นหาคีย์บอร์ดตัวนี้ยังมีปุ่มการเพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้วยนะครับ
ไม่ได้นะ น่าจะ ถ้าขายในท้องตลาดก็น่าจะประมาณ500กว่าบาทนะ590ได้ไงเนี่ยครับตอนนี้เราได้มาฟรีนะ
นอกจากนั้นก็ยังมีปุ่มเพิ่มแสงลดแสงได้ด้วยเช่นกัน คีย์บอร์ดเครื่องนี้ยังมีปุ่ม Capture มาให้เราใช้งานอีกด้วย ทำให้เราสามารถบันทึกหน้าจอได้ง่ายและสะดวกมากครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าคีย์บอร์ดเครื่องนี้ สามารถช่วยในการพิมพ์งานของเราได้อย่างง่ายดายเลยใช่ไหมครับ หวังว่าวิดีโอชุดนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับ สำหรับคนที่มองหาคีย์บอร์ดมาไว้ใช้กับ iPad ผมว่าตัวนี้โอเคเลยนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมวิดีโอผมจนจบ หวังว่า น่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ